ภารกิจก่อนค่ำนะครับ วันนี้ก่อนค่ำมืดลุงก็ไปตัดเอากิ่งของ Boswellia catarii มา Boswellia catarii ลุงตอนไว้นานมากๆแล้วนะ ประมาณสัก 20 วันได้แล้วนะ 20 วันนะ ก็มีความวิตกกังวลนิดหน่อยกับการตอนกิ่งของ Boswellia catarii ชุดนี้ เพราะว่า กลัวว่า เข้าฤดูหนาวแล้วอ่ะ มันจะไม่ออกราก มันจะไม่ออกราก ปรากฏว่า ความคาดหวังของลุง ความคาดเดาของลุงมันผิดนะครับ มันออกรากมา เห็นไหมครับ รากออกมาสีชมพูเลยนะ แน่นมากนะครับ ล็อตนี้น่าประมาณทัก40 กิ่งนะครับ Boswellia catarii ชุดนี้ เพราะว่า ลุงตั้งใจว่าจะทำให้มัน เป็นอะไรนะเขาเรียกว่า เป็น Boswellia catarii คอลเลกชันที่ใหญ่ นะคอลเลกชันที่ยิ่งใหญ่พอสมควร นี่ก็คือล็อตแรกที่ลุงจะต้องใส่กระถาง ไม่ใหญ่มากนะฮะใส่กระถางจาก6 นิ้ว แล้วก็ ตั้ง เตรียมรอเพื่อที่จะ ทดสอบการเจริญเติบโตในกระถางสักพักหนึ่งแล้วก็อาจจะแบ่งขายให้เพื่อนๆนะอาจจะแบ่งขายให้เพื่อนๆได้ แล้วก็อาจจะแบ่งอีกส่วนหนึ่งไปปลูกด้วย แต่ว่าไอ้ต้นแม่พันธุ์น่ะลุงจะต้องปลูกแน่นอน ก็คืออยู่ในกระถางต้องเอาลงปลูก เพราะว่า เหมือนมันจะไม่ค่อยเจริญเติบโตได้เหมาะสมและดีเท่าไหร่ก็เลยต้องเอาลงดินนะครับเพราะว่าการลงดินอาจจะเป็นวิธีที่ดีกว่าดีที่สุดสำหรับเขา ฉะนั้น ในชุดนี้ก็คือจะต้องใส่กระถางแล้วก็อาจจะแบ่งปลูกบ้าง แต่ว่า ในกระถางที่ชุดที่เป็นต้นแม่พันธุ์ มีส่วนหนึ่งที่ มีกิ่งอยู่ กิ่งกำลังเจริญเติบโต แต่ส่วนนั้นน่าจะทำกิ่งได้อีกประมาณ สักเดือนหน้าหรือ2 เดือนข้างหน้านะครับ แต่ว่าชุดนี้ จะต้องเอาลงกระถางก่อน แล้วก็ ควบคู่ไปกับการดูแลต่อไป คือเล่าให้ฟังก่อนนิดนึงนะครับว่า Boswellia catarii เนี่ยเป็น Boswellia ที่มาจากโซมาเลีย นะครับ เป็น Boswellia ที่มาจากโซมาเลีย เป็นกำยานโซมาเลียนั่นเอง ความเด่น ความวิเศษ ความเจ๋งของมัน ไม่ใช่วิเศษเลยความเจ๋งของมันคือ มันเป็น Hojari grade นะครับ มันเป็น กำยานที่ถูกระบุในผลิตภัณฑ์ต่างๆในโลก เช่นน้ำหอมชื่อดังหลายๆหลายยี่ห้อที่ระบุว่าใช้ Boswellia catarii เป็นส่วนผสม หรือแม้แต่อาหารเสริม หรือแม้แต่ ผลิตภัณฑ์เพื่อบำรุงผิว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลายๆตัวเขาก็จะ ระบุข้างขวดนะครับอย่างยี่ห้อนาวของอเมริกา เขาก็จะระบุนะครับว่า ใช้ Boswellia catarii หรือแม้แต่ ฝั่งอายุรเวทของอินเดียเขาก็จะใช้คำนี้นะครับ ก็ เล่าสู่กันฟังว่าจริงๆ Boswellia ตัวนี้เป็น Hojari grade นะครับเป็นเกรด super premium พูดง่ายๆ คือเป็น super premium ที่มียางหรือเรซินออกเป็นสีเขียวมรกตนะ มีสีเขียวเป็นมรกตแต่ลุงก็ที่สวนลุงก็ยังไม่เคยเจอที่สีเขียวมรกตนะครับแต่ว่าเราก็คิดว่า เดี๋ยวลองปลูกไปเรื่อยๆถ้าอายุมันได้มันคงจะเป็นหรือมันอาจจะไม่เป็นก็ได้แต่ว่า เราเชื่อมั่นว่า งานวิจัยและก็การทดสอบ ระยะเวลาที่ผ่านมากับ Boswellia catarii กับเทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วก็วิวัฒนาการทางการแพทย์นะ การสื่อสารออกมามันเป็นเชิงบวกคือมันเป็นเรื่องราวที่ดี นะครับก็เลย ลุงก็เลยต้องเก็บให้เป็นคอลเลกชันที่มีมากที่สุดเท่าที่จะมีมากได้ในประเทศไทยก็คือ Boswellia catarii ตัวนี้นะครับ ถ้าจะเล่าไปแล้วมันก็มีความลึกซึ้ง มันมีความ อะไรนะมีความอบอุ่นมีความจริงใจมีจริยธรรมในการทำลึกๆพอสมควรที่จะ รวมให้มันเกิดกระบวนการที่อยากจะมีอยากจะได้และอยากจะสะสม Boswellia ชนิดนี้นะครับ ลุงดีใจมากๆที่ได้ Boswellia catarii มาจาก โซมาเลียนะเมื่อประมาณ7ปีที่แล้วนะ7ปีที่แล้วเราก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร เราก็มองว่า Boswellia sacra หรือ Boswellia serrata หรือ Boswellia อื่นๆยังเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับการออกแบบและการทำผลิตภัณฑ์ของคนทั่วโลก ที่ได้รับความนิยมอยู่ แต่พอเราหันกลับไปมองว่าเฮ้ย อะไรที่มันแพงที่สุดในกลุ่มของเรซินของกำยานพวกนี้บ้าง มันก็จะมีนี่แหละ Boswellia catarii ที่ให้ผลผลิตออกมาเป็นยางหรือเรซินที่เป็น Hojari grade ซึ่งเป็นเกรดพรีเมียมนั่นเองนะอันนี้ก็คือพอเรามาตระหนักรู้สิ่งนี้ เราก็เริ่มไปศึกษาเราก็เริ่มไปหาความรู้เราก็เริ่มไป ค้นคว้างานวิจัยที่มันมีผล สอดคล้องแล้วก็ไปดิวกับเพื่อนที่อยู่ในโซมาเลีย ที่จะไปพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันจริงๆที่โซมาเลียเขาก็ไม่ได้มีความเป็นอะไรมากนะแต่ว่าเขาก็ให้แนวคิดเรามาว่า มันเกิดจากนี้ logic 1 2 3 4มันเป็นแบบนี้นะฮะสายพันธุ์มันเดิมทีมันเป็นอย่างนี้เขาก็เล่าประวัติศาสตร์ให้เราฟังได้แล้วเราก็มาประติดประต่อกับ กับนักพัฒนาและนักวิจัยสมัยใหม่ แล้วก็ นักพฤกษศาสตร์สมัยใหม่ที่เขาไปค้นคว้าแล้วก็ จัดการ จำแนกสายพันธุ์ขึ้นมานะครับรวมถึงงานที่ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอม ไม่ว่าจะเป็น essential oil หรือไม่ว่าจะเป็น body oil หรือ skin care หรือแม้แต่อาหารเสริมที่ลุงเคยเล่ามา มันก็จะเชื่อมโยงกัน พอมันเชื่อมโยงกันเสร็จปุ๊บมันก็กลายเป็นปิ้งอ๋อนี่ไง มันเริ่มจากวัตถุดิบที่ดีและมีคุณภาพ มันก็กลายเป็น สินค้าแฟชั่นราคาแพง เช่นน้ำหอม แล้วก็สกินแคร์แล้วก็ มันเป็น product ที่คนมีความต้องการสูง ฉะนั้นลุงก็เลยว่าอ่ะ ถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือ มันก็น่าจะมีบางอย่างที่เรามีความฝัน มีความคิดว่ามันดี และมีความเชื่อสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือ trust คือความเชื่อ ความเชื่อมั่น ความจริงใจ ความไว้เนื้อเชื่อใจ ฉะนั้นเราทิ้งความไว้เนื้อเชื่อใจ ความยึดมั่น ความเชื่อมั่นลงไป ในต้นไม้ต้นนี้ ชื่อนี้นะคือ Boswellia catarii แล้วลุงก็เริ่มที่จะ จัดการแบบไม่ลืมหูลืมตานะ ก็คือแบบว่าตอนกิ่งขยายพันธุ์ ตอนกิ่งขยายพันธุ์เพื่อให้ได้มากที่สุด ให้ได้มากที่สุด คืออันดับแรกเลยนะ ต่อให้เรามีฝันเยอะขนาดไหนอ่ะ ถ้าเราไม่มียานพาหนะที่จะนำเราสู่ฝันได้ มันก็ไม่มีทางที่จะไปสู่ฝันนั้นได้ง่ายๆนะ แล้วเราก็ต้องมากลับมามองว่ายานพาหนะที่จะนำเราสู่ฝันนั้นได้คืออะไร ยานพาหนะที่จะนำเราสู่ความ ผลลัพธ์ที่เราต้องการนั้นคืออะไร อันนี้ก็คือ ลุงได้เรื่องราวของยานพาหนะเสร็จแล้วก็เอามาปะติดปะต่อกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณวันนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าสวนลุงก็จะมี Boswellia catarii ถึงแม้วันนี้อาจจะหลักสิบแต่อนาคตจะต้องหลักร้อยให้ได้นะครับ ฉะนั้นเรามาเล่าเรื่องราวเรื่องพวกนี้สู่ทุกๆคนฟังเพื่อเผยแพร่เพื่อ กระตุกแนวคิด วิธีการทำกสิกรรม วิธีการออกแบบไลฟ์สไตล์ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรเป็นยังไงมายังไงกัน อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของการปลูก Boswellia catarii หรือกำยาน หรือ Frankincense hojari grade นั่นเอง โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ทุกคนที่ติดตามพอดีว่าวันนี้มันมืดแล้วนะ มันมืดแล้วก็เล่าต่อไปก็ กันนั้นอยู่เดี๋ยวลุงก็ขอปิดคลิปแค่นี้ เดี๋ยวลุงจะมาเล่าต่อวันหลัง นะครับว่า ใน Boswellia ของแต่ละตัวแต่ละตัวมันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันต่อ เล่าอธิบายเรื่องที่มาที่ไปของมันนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ